นะครับเนี่ย ใส่ก็ดีได้แหละ
สวัสดีครับ ร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์ครับ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ วันนี้นะครับวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลานะครับ สิบเอ็ดโมงห้านาที นะครับ วันนี้นะครับพายุเข้าแดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ปั๊มหนึ่ง หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับ หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ยี่ห้อเลเบนโต้นะครับ ใช้แผงโมโนนะครับ ทั้งหมด สี่ แผ่นด้วยกันเป็นแผงโมโน สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ half cell นะครับ หย่อนทั้งหมด เจ็ด ท่อนด้วยกันนะครับ ท่อนละ สี่ เมตร เจ็ด สี่ ก็ ยี่สิบแปด นะครับ นี่ครับ บ่อนี้ถือว่าน้ำดีนะครับ ไม่มีแสงแดด น้ำก็ยังพุ่งออกมาเยอะๆอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นแผงยี่ห้อ บี คิว นะครับ นี่ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สี่สิบ โวลต์ จุดเก้าหนึ่ง โวลต์นะครับ เดี๋ยวพาดูแผงข้างบน นี่ครับ ทั้งหมด สี่ แผ่นนะครับ ก็ถือว่าน้ำดีนะครับ เดี๋ยวผมพาดูกล่อง control กันครับ นี่ครับ เช่นเคยครับ แถมปลั๊กไฮโวลต์ให้นะครับ สว่านหินเจียชาร์จโทรศัพท์โคมไฟกรีดยางนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับ ที่ร้านเมืองเลยโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า เก้า หนึ่ง แปด สำหรับวันนี้สวัสดีครับ